โอ้โห ทางครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ โอ้ ไปได้ไหมเนี่ย รถก็เพิ่งล้างมาด้วย <laughs> เฮ้ย ฮึบ อู้ ฮึบ พาไปดูต่อแต้มหน่อยครับ ทีมงานต่อแต้มมาวิ่งดินอยู่นี่ครับ เอาแคมรี่นี่แหละ ลุยเลยครับ โอ้ เสียงเตือนอะไรฮะ เอา โอ้ เบียดคันนาหน่อยไม่ได้เลย เตือนเลย ครูเอจะว่าไหมน้อนี่ เอารถลุยมาอย่างเงี้ย อู้ ทางไหม อย่าลอกเลียนแบบนะครับ ไม่แน่จริงอย่าเอารถเก๋งเข้ามานะครับ บอกไว้ก่อนเลย เพราะว่าอันตรายครับ ถ้าขับไม่เก่งจริงอย่าฝืนเอาเข้ามา ไม่งั้น มีติดแน่นอนครับ อันนี้ผมขับแบบค่อมๆเอาเนี่ย ผมขับค่อมถนนเอาครับ ตรงไหนที่เป็นเนินสูงๆผมก็จะหลบหน่อย พยายามแบบรักษาแบบไม่ให้มันขูดตรงไหนอะ ใต้ท้องนี่ไม่ให้โดนดินเลย ถ้าเป็นไม่ได้นี่ ไม่ให้ล้อโดนดินนี่ยิ่งแจ๋วเลยครับ แต่ทำไม่ได้ครับ โอ้ ต่อแต้มมาวิ่งดินอะไรไกลแท้ ดูสภาพทางเข้า วันนี้ส่งลูกมาเรียนพิเศษครับ ก็เลย พามาเยี่ยมเยียนทีมงานต่อแต้มหน่อย อู้ แถวนี้ อุ้ย แถวนี้นาสูงๆแท้ เป็นแต่โลกแท้นี่ อู้ น่าลอกมากเลยครับเนี่ย สูงมากเลยอะ โอ้โห เนี่ย เป็นผมนี่ให้เขาลอกแล้วเนี่ย ดู ฝั่งนี้เขาลอกกัน เขาได้ทำนาแบบสวยเลยอะ โอ้ ตายแล้ว เฮ้ย ไปได้อยู่ ค่อมได้อยู่ มันยังค่อมไม่ได้อยู่ครับ รถเขาลึง รถแคมรี่เขาเพิ่งล้างอัดฉีดมาเมื่อวานซะด้วย โดนผมเอามาลุย โอ้โห ทาง <laughs> ไม่ ต้องหลบมาทางนี้นิดหน่อย นี่ โอ้โห โอ้โหโมเมนต์แนวแล้วนี่ เดี๋ยวไปถึงหน้างานจะลงไปสำรวจดูหน่อย อึบอึบค่อยๆ ค่อยๆอึบ โอ้โห มันไม่ใช่เลยเนี่ย มันไม่เหมาะสมเลยอะเอารถเข้ามาแบบเนี้ย ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยรถคันนี้อะ เราก็ยังมีหุ้นส่วนในการช่วยจ่ายเงินอยู่ อย่างน้อยเราก็มีส่วน หาเงินช่วยผ่อนอยู่ ไม่เป็นไร <laughs> ถ้าเราไม่ได้หาเงินช่วยซื้อนี่แหละ เป็นแน่ <laughs> อู้ทาง อู้มองเห็นแมคโครแล้ว อู้อยู่ลึกแท้ ทางเข้าบ่อ โอ้ตรงนี้แห้งเลยเว้ย โอ้โห โอ้ยังไหวอยู่ แค่นี้จิบจิบ เปื้อนแต่ล้อ ไม่เป็นไร นี่ไหนวะ โอ้ นั่นไงเห็นรถแมคโครแล้ว ว่าเดี๋ยวว่าทางมันลงไปถึงรถแมคโครไหมเนี่ย อู้ตรงนี้เขาลอกนาไหม อุ้ยข้างหน้านี่เละตุ้มเป๊ะเลย ตรงนี้จังเลยครับ อู้ แต่ไม่มีปัญหา แค่นี้ไปได้ ไม่ชนแน่นอน ไม่ชนไม่ชน ไม่ชนครับไม่ชน อึบค่อยๆค่อยๆค่อยๆไต่ไป ค่อยๆโอ้เครื่องมันสตาร์ทเลยไหม เครื่องมันทำงานแล้ว มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวจะพาลงไปดูว่า กันชนหน้าจะมีชนดินบ้างไหม มีถูดินบ้างไหมครับ เดี๋ยวพาลงไปดู ผมว่าไม่ชนนะ เท่าที่ผมขับมาเนี่ย รู้สึกได้เลย โอ้ เดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะ โอ้ เห็นรถต่อแต้มแล้ว นี่ไง โลนซ่าอยู่นี่เอง โลนซ่า โอ้โห จอดตรงไหนวะ จอดตรงนี้แล้วกันเฮ้า ตรงนี้แหละ อึบ โอ้ หมวกก็ไม่ได้เอามา นี่มีร่มอยู่นี่ล่ะ นะ ลงมาดูหน่อยมีรอยชนไหม เฮ้ย ไม่ชนได้ไงวะ นี่ ทำตรงไหนมาเนี่ย โอ้ ไม่เป็นไรครับนี่ มันเป็นดินขี้ตม เป็นดินขี้ตมที่รถดำ รอยรถดำเหยียบแล้วมันฟูขึ้นมาน่ะ ไม่เป็นไร แค่นี้ ฝั่งนี้มีไหม ฝั่งนี้ไม่มีครับ ดูข้างหลังหน่อย หลังมีถูอะไรไหม อ๋อ ข้างหลังไม่โดนครับ ไม่มีอะไรเลย โอเค ปลอดภัย โอ้ หน้างานต่อแต้ม นี่ เป็นโลนซ่า ยังเป็นโลนซ่าเหมือนเดิมไหม ดูหน่อยดิ โอ้ ยังโลนซ่าเหมือนเดิมครับ เอ้ โลนซ่าเหมือนเดิม ชูลูกอีสาน โอเคครับ ไป เดี๋ยวเราไปถามคนขับแมคโครก่อนนะ ต่อแต้มมันไปไหน ทำไมไม่เห็นคนเลย โอ้โห ขับรถเก๋งแคมรี่ ไฮบริด ลุยป่ามาครับ <laughs> โอ้ โอ้ ดูที่พัก อู้ แมคโครไหม อุ้ย เทรลเลอร์ ลอกนาบ่นี่ เจอพายุถล่มครับ โอ้ ทำทาง อื้อหือ เละตุ้มเป๊ะเลยครับ ละลาย เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ มาดูสิ ถามคนขับแมคโครก่อน ต่อแต้มหายไปไหน สวัสดีครับ